Yamaha Yamaha Yamaha
ทำไม Yamaha ถึงขายทั้งเครื่องดนตรีและมอเตอร์ไซค์แล้วโลโก้นี้หมายถึงอะไรไปดูครับ
から新登場。本格サスペンションで。
Yamaha เป็นชื่อที่ใครก็คงรู้จักนะครับแต่ว่าบางคนอาจจะนึกถึงมอเตอร์ไซค์ในขณะที่บางคนเนี่ยจะนึกถึงเครื่องดนตรีซึ่งคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะคิดว่า Yamaha คงเป็นผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์ที่ขายเครื่องดนตรีด้วยนั่นแหละครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันตรงกันข้ามเลยครับ จุดเริ่มต้นของแบรนด์ Yamaha เนี่ยมาจากโทราคุสุ Yamaha ลูกหลานซามูไรผู้ชื่นชอบในเทคโนโลยีและกลไกเชี่ยวชาญการทำนาฬิกาและเครื่องมือแพทย์ครับจนในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด เขาถูกเชิญไปช่วยซ่อมออร์แกนลมที่โรงเรียนประถมในเมืองเล็กๆที่เขาอาศัยอยู่ซึ่งในขณะที่ซ่อมอยู่เนี่ยเขาก็ค่อยๆเรียนรู้กลไกภายในจนเริ่มสร้างออร์แกนลมเองได้สำเร็จครับแต่ว่ามันก็ดันออกมาห่วยแตกมากๆเลยเพราะว่าเขาไม่เข้าใจดนตรีเลยครับ เขาจึงค่อยๆศึกษาทฤษฎีดนตรีจนเริ่มเข้าใจแล้วก็ปรับปรุงทำออร์แกนหลังใหม่ขึ้นมาอีกครั้งจนมันได้รับการยอมรับว่าดีเหมือนของนอกเลยโทราคุสุจึงเริ่มผลิตขายให้กับสถาบันดนตรีต่างๆครับภายใต้ชื่อแบรนด์ Yamaha
ヤマハ。
จากนั้นเขาจึงได้ก่อตั้งบริษัทที่ชื่อว่านิปปงกากิขึ้นมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งภายหลังก็เปลี่ยนเป็น Yamaha Corporation นะครับและเติบโตจนกลายเป็นผู้ผลิตเครื่องดนตรีรายใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เลย ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยทางการญี่ปุ่นเขามีคำสั่งให้บริษัทเอกชนที่เชี่ยวชาญด้านโลหะและเครื่องจักรเข้าร่วมการผลิตยุทโธปกรณ์เพื่อสนับสนุนกองทัพนิปปงกาคิจึงได้รับมอบหมายให้ผลิตชิ้นส่วนเครื่องบินรบ แล้วพอหลังจบสงครามลงเนี่ยมันก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องผลิตเครื่องบินต่อแล้วนะครับแต่ว่าเครื่องจักรและทรัพยากรต่างๆเนี่ยยังเหลือบานเบอะเลยบริษัทจึงต้องการหาทางใช้ทรัพยากรเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดในตอนนั้นเกนอิจิคาวามิประธานรุ่นที่สี่ของบริษัทจึงตัดสินใจว่าจะหันมาผลิตรถจักรยานยนต์ซึ่งส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจแบบนั้นก็เพราะว่าญี่ปุ่นมีการปรับเปลี่ยนระบบใบขับขี่ครั้งใหญ่ที่จะรองรับการใช้รถจักรยานยนต์มากขึ้น ทางบริษัทจึงเริ่มพัฒนารถจักรยานยนต์ วาย เอ วัน ขึ้นในฐานะโปรเจกต์ลับก่อนครับ จนในที่สุดเนี่ยก็ได้ก่อตั้ง Yamaha Motor ขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งในปีนั้นครับพวกเขาส่ง วาย เอ วัน ที่มีฉายาว่าแมลงปอแดงเข้าแข่งขันและคว้าชัยใน Third เอ็ม ที Fuji Ascent Race ซึ่งนับว่าเป็นการเปิดตัวอย่างสวยงามและทำให้ Yamaha ได้รับการยอมรับในฐานะผู้ผลิตยานยนต์ทั้งยังส่งผลให้รถ วาย เอ วัน นะครับสร้างยอดขายได้มากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คันในระยะเวลา สาม ปี ในปัจจุบันนี้ครับ Yamaha เนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้ผลิตรถจักรยานยนต์ระดับโลกครับทำยอดขายได้มากกว่า สี่จุดหก ล้านคัน เป็นอันดับ สาม ของโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ ในขณะที่เครื่องดนตรีของ Yamaha เองเนี่ยก็นับว่าได้รับความนิยมระดับโลกเลยครับ โดยเฉพาะกีตาร์เปียโนและคีย์บอร์ด
簡単オールインワンシンセ Yamaha イオス。
ที่สำคัญเนี่ยเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ก็คือโลโก้ Yamaha เนี่ยมันไม่ใช่ล้อแม็กมอไซค์นะครับ จริงๆแล้วมันคือส้อมเสียงหรือว่า Tuning Fork ที่เอาไว้จูนเสียงเครื่องดนตรีครับ โดยส้อมเสียงทั้ง สาม อันนี้ครับมันหมายถึงเสาหลักของธุรกิจ ซึ่งก็คือเทคโนโลยีการผลิตและการขาย และยังสื่อความหมายทางดนตรีแทนส่วนประกอบสำคัญ สาม อย่าง นั่นก็คือทำนองเสียงประสานและจังหวะครับ จากเรื่องราวนี้ครับจะเห็นได้ว่าสิ่งที่น่าทึ่งของ Yamaha เนี่ยคือการปรับเปลี่ยนและเรียนรู้เพื่อพัฒนาอยู่เสมอ พวกเขาต่อยอดจากสิ่งที่มีให้ไปไกลกว่าที่เคยครับ จนทำให้ชื่อของ Yamaha เนี่ยเป็นตำนานในถึง สอง อุตสาหกรรมระดับโลกเลย แล้วคุณล่ะครับ ถ้าได้ยินชื่อ Yamaha จะนึกถึงอะไร รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าเครื่องดนตรี
ヤマハスクーターベルーガサリアン。
และนี่ก็คือ Market Market รายการที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องธุรกิจและการตลาดสุดฉลาดจากทั่วโลกกับผมทักษ์ ทัพสุริ
มอเตอร์ไซค์ทำไมมากมายวุ่นวายไปหมด